พาชมบรรยากาศนะครับ หาดนางรำครับ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับเย็นวันที่สิบเจ็ดครับเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งครับสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงครึ่งครับ วันนี้เป็น อากาศเหมือนกับพายุเข้าครับวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ หลายท่านที่มาเที่ยวหาดนางรำอาจจะไม่เคยเห็น สภาพบรรยากาศ น้ำทะเลหนุนขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ นะครับอันนี้วันนี้มีโอกาสจะพา ครอบครัวครับมาเที่ยว เล่นน้ำทะเลหาดนางรำครับ แต่ต้องบอกว่าออกเดินทางตั้งแต่ เช้าตรู่ของวันนี้ครับ เวลา ตีสี่นาฬิกาครับจากจังหวัดชัยภูมิครับ ฝนตกตลอดทางครับ แล้วก็เมื่อมาถึงสัตหีบก็เจอกับสภาพอากาศแบบนี้แหละครับ แต่ก็อย่างว่าครับในเมื่อตั้งใจมาแล้วครับก็ขอให้ได้มาเห็นน้ำทะเลครับสำหรับคนอีสานแล้วครับ ไม่เห็นน้ำทะเลมาเห็นทรายครับ พาลูกหลานมาครับซึ่ง ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้วางทุ่นครับวางทุ่นนะครับนะครับ เพื่อ ให้เกิดความปลอดภัยครับ ให้เกิดความปลอดภัยครับเอ้าโอ้สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เออนะครับตกใจครับตกใจนะครับ นะครับหลายคนก็มาถ่ายนะครับ ภาพนะครับสวยๆนะครับเพราะว่า
เออน่ะโอ้ยเก่งมากเลยค่ะ พี่โฟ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 
ก็พามาชมบรรยากาศครับ
แขนนั่งเออ
บรรยากาศไม่น่าเล่นน้ำหรอกครับแต่ก็เป็นเป็นอีก มุมมองหนึ่งครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ของ หาดนางรำนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งส่วนมากก็จะเห็นน้ำทะเลลดลงไป นู่นแหละครับ บางทีก็เกือบจะถึงทุ่นนู่นแหละครับ
โอ้ยเชี่ย
คาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะ บรรยากาศสภาพอากาศก็คงจะไม่แตกต่างกันละครับสำหรับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับ มันเป็นช่วงของพายุเข้าพอดีครับผมนะครับ เมื่อเราได้ เดินทางแล้วก็วางโปรแกรมมาแล้วเนี่ยก็ยังไงก็ต้องมาครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เห็นบรรยากาศ เวลาพายุนะครับฝนฟ้าคะนองเข้าน้ำทะเลจะหนุนขึ้นสูงประมาณนี้แหละครับ หาดสะอาดครับ ดูแล ความปลอดภัยของสโมสรราชนาวีนะครับ ทีมงาน เรือ บัตนาโบ๊ทนะครับ กล้วย เรือกล้วยนะครับนะครับ หลากหลายเครื่องเล่นครับของที่นี่ครับ แต่วันนี้ก็ต้องหยุดบริการครับเพราะว่า อาจจะ ไม่ปลอดภัยครับสำหรับนักท่องเที่ยวครับผม
นั่งมา
เดี๋ยวหันหน้ามาแม่ถ่ายให้ น้องมุก น้องมุก
หันหน้าไปหันหน้าไป
หนูยิ้มหวานหนูยิ้มหวาน น้องมุกพี่โบยิ้มหวานยิ้มหวาน
สวัสดีครับ หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ หนาวไหมลูกหนาวไหมคะ หนาวไหมเอ่ย
ลงไปนั่งตรงนั้นดิลงไปนั่งแล้วแล้วให้น้องให้น้ำทะเลเข้าถูกน้องดิ
หนาวไหม
ดูดินั่งดูดิ
เอาพี่แฝดดูแลน้องหน่อยครับพี่แฝดครับดูแลน้องนะครับ
โอ้มึงเอาอะไรกัน โอ้เอาลงไปแล้วพี่โบขาน้ำ เออน่ะไปนั่งตรงที่มันขึ้นมาน่ะ เอาบอโดนนั่งเลย
ว้าว
ไม่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องลุก น้องลุกยิ้มหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มหน่อยค่ะเข้ากล้องหน่อยค่ะยิ้มมาหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสามค่ะยิ้มค่ะหนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่งสองสาม
มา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 
ไม่
พี่ บอยให้หนูน้ำก็มา ไอ้เอาไม่หยัง มันไก่มันไก่
น้ำ น้ำทะเลเข่าปาก เข็มปิด
โอ้ยเอาน้ำไปแล้ว
เอารายงานตัวนะครับพี่แฝดรายงานตัวนะครับรายงานตัวนะครับ อันนี้ใครครับ
ภูมิครับ
ภูมิครับ หันหน้ามาหน่อยครับอันนี้ใครครับ พัดครับ คนนี้แหละครับคนนี้ก็ต้องเป็น คนนี้อะไรครับ ทีมครับโอ้ครับจำไม่ได้นะครับทีมนะครับ พัดนะครับแล้วก็ภูมิครับ
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายลูก
พูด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 ลุกไปจะพูดจะพูดได้ปะเนี่ยอ๋อ โอ้น้องไปแล้วโอ้ โอ้โอ้เออเออเออ เออ น่ะ
ตอนเช้ามาเล่นอีก ไปเซเว่น
โอ้โอ้เปิดบัวโอ้ตายตาย
จะไปเอาห่วงยางเขาด้วยน่ะ
จะเป็นอย่างเงี้ยเอ้ย เอาไปอีกแล้วเนี่ย เอ้ย เออ
นางสาวมุกอ่าวทะเลค่ะ
ใครยังมาถึงตัววะน่ะ
ก็เป็นบรรยากาศครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ